หนึ่ง
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาขอคุยเรื่องการขัดชิ้นงานเพื่อเตรียมการรมดำสักนิดนะครับ ก็คือว่า แนะนำนะครับว่าขัดด้วยกระดาษทรายนะครับ เอากระดาษทรายตัดเป็นแผ่นยังไงก็ได้ครับ แล้วก็ลองกับไม้ลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็จะขัดได้เร็วได้หน้าระนาบสวยงาม คือที่แนะนำให้ขัดกระดาษทรายด้วยมือเนี่ยในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะให้ผิวสวยนะครับ มันจะให้ผิวสวยกว่า การขัด วิธีอื่น ถามว่าใช้วีนอน คือใช้ยาขัดได้ไหมมันขัดได้ครับขัดได้เงาขัดได้เร็วด้วย คือขัดเงาได้เร็ว ขัดให้เร็วเนี่ยวีนอนเนี่ยแป๊บเดียวเงาละแต่วีนอนเนี่ยมันไม่สามารถลบรอย รูสนิมขุมรอยขี้กลากได้นะครับ อันนี้ก็ เอามาแก้งานนะครับคือลูกค้า ก็ ทำแล้วว่ามันไม่ค่อยดีคือปัญหาอย่างนี้ครับ มันมีสนิมขุม เล็กๆเป็นตามดเล็กๆลูกค้าก็เอาวีนอนขัด มันเงาแต่พอรมดำออกมาแล้วมันไม่สวยแล้วมันก็มีขี้กลากด้วย ก็คือเป็นออกไซด์แบบหนึ่งนะครับออกซิเดชันแบบหนึ่งซึ่งมันเกิดแล้วมันกินลงไปข้างใต้ คราวนี้มันก็เลยรมออกมามันก็เลยไม่สวยเท่าที่ควรถามว่า มันโอเคไหมตอนแรกมันก็โอเคแต่ว่าลูกค้าต้องการให้ดีกว่านั้นก็เลยต้องเอามาแก้นะครับ <coughs> ก็ต้องใช้กระดาษทราย ขัดกระดาษทรายก็จะใช้ เบอร์ 1,000 1,200อันนี้ 1,500แล้วก็ปิดท้ายด้วย อันนี้ 2,000 ครับ การขัดนะครับ ขัดตามแนวยาว ถ้าเรายังไม่ถึงเบอร์ ละเอียดสุดๆที่เราต้องการเนี่ยเราขัดตามแนวยาวแล้วก็ขัดขวางแล้วก็ขัดยาวอีกทีหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนกระดาษทรายขึ้นไปเรื่อยๆจาก 1,000 1,200 1,500พอถึง 2,000 เนี่ยเราขัดแต่ตามแนวยาวอย่างเดียวเลย มันจะได้ผิวเป็นลายเส้นบางๆนะครับกินตามแนวยาว มันไม่สามารถจะเห็นผิวได้ว่าผิวมันจะสวยขนาดไหนเนื่องจากกล้องมันก็ไม่มีศักยภาพนั้น แต่ถ้ามองด้วยตาเนี่ยจะเห็นเลยว่าผิวที่ขัดด้วยกระดาษทราย แล้วเป็นลายเส้นบางๆเนี่ยมันจะเหลือบแสงสวยมากจากนั้นถ้าเราต้องการให้ ให้มันเงาขึ้นไปอีกเราอาจจะขัดด้วยวีนอนก็ได้หรือไม่ขัดก็ได้ถ้าเราต้องการให้มันเป็นผิวในลักษณะเหลือบแสงถ้าขัดด้วยวีนอนเนี่ยผิวมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับ เหมือน มันจะดูไม่เหมือนโลหะอะ แต่ถ้าขัดด้วยถ้าไม่ขัดด้วยวีนอนเนี่ยจะเป็นลายเส้นแล้วจะดูเหมือนผิวโลหะมากกว่าก็แล้วแต่ชอบนะครับ การขัดปืนเนี่ยมันต้องดูด้วยว่ามันสามารถ ที่จะเป็นไปได้ไหมถ้ารูมันลึกมากมันก็เป็นไปไม่ได้ที่มันจะขัดให้ออกมาลักษณะแบบนี้ได้นะถ้ามันเป็นรูหรือเป็นรอยลึกมากแต่นี้มันเป็นแค่ตามดมันก็เลยสามารถขัดให้ออกมาเป็นลักษณะนี้ได้ ครับ ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็อย่างข้างบนอันเนี้ย เจ้าของปืนเขาก็ไปทำมาคือช่างก็คงดูแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้เรียบเขาก็เลยพ่นทรายยิงทรายแทนเพื่อพรางรอยตามดอะไรไป ก็สวยเหมือนกัน คือถ้าเราต้องการจะบูรณะเนี่ยก็มีหลายแนวบูรณะแบบว่าเดิมๆก็คือลอกรมดำออกแล้วก็รมดำทับไปเลย ไม่ต้องขัดอะไรมากอย่างนั้นก็ได้ก็เป็นแนวเดิมๆหรือถ้าต้องการจะทำให้มันดูใหม่อันนี้ก็เป็นแนวที่ต้องการทำให้ดูใหม่เขาก็จะต้องมีการวางแผนว่ามันตรงไหนมันพอจะเป็นไปได้ตรงไหนเป็นไปไม่ได้อย่างตรงนี้เขาก็ทำเป็นด้านตรงนี้เงาก็สวยดี นะครับ เพราะว่าข้างบนมันดูแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้เรียบได้ ครับผมก็เดี๋ยวดูการขัดนิดนึงก็ กระดาษทรายเอาน้ำมาแตะๆหน่อย นะครับขัดจนกระดาษทรายหมดคมก็ขยับไปขัดตรงอื่น พอหมดคมมันก็จะไม่มีเสียงซีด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 เวลาขัดแต่ถ้ากระดาษทรายมันยังคมอยู่มันก็จะกินมันก็จะมีเสียงซีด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 เราก็ขัดจนกระดาษทรายหมดคมไปเรื่อยๆอะมันก็จะกินผิวลงไปลึกเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมถูๆนิดเดียวมีคราบเหล็กออกมาแล้วแสดงว่ามันกิน ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการขัดปืนเพราะว่าถามกันมาบ่อย เวลาอธิบายเราไม่มีรูปให้ดูแบบเนี้ย มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ